พูดถึงกระบี่เนี่ยใครๆก็นึกถึงทะเลสวยๆ หมู่เกาะที่แบบน่าไปเที่ยวมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสวยงามพวกนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญสุดๆเลย ก็คือเรื่องความปลอดภัย แล้วล่าสุดที่กระบี่เขาก็มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เลยนะครับ เพื่อตอบคำถามนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวการลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งสำคัญเนี่ยมันเป็นยังไง เอาละครับ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ดูเผินๆอาจจะเหมือนเจ้าหน้าที่เดินตรวจท่าเรือธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลย นี่คือปฏิบัติการเชิงรุกเลยนะครับ ที่เขาตั้งใจจะยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยทางทะเลของกระบี่แบบเอาจริงเอาจังกันเลยทีเดียว ภารกิจนี้ถามว่าเป้าหมายคืออะไร บอกเลยว่าเรียบง่ายมาก แต่สำคัญสุดๆก็คือต้องทำให้มั่นใจให้ได้ว่า ตั้งแต่วินาทีแรกที่นักท่องเที่ยวลงเรือ ไปจนถึงตอนที่กลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยเนี่ย ทุกอย่างมันต้องเป๊ะ ต้องปลอดภัยแบบ100%เขาเรียกว่าเป็นการสร้างความอุ่นใจที่มันเห็นภาพชัดเจนจับต้องได้จริง ๆ ครับ โอเค ทีนี้ปฏิบัติการใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องอาศัยความร่วมมือ แล้วคำถามก็คือมีใครกันบ้างล่ะ ที่มาร่วมมือร่วมใจกันในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนแรกไปดูทีมงานเบื้องหลังกันหน่อยว่ามีใครบ้าง เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะครับ เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานี่เอง คือทีมงานเนี่ยเขาลงพื้นที่แบบเซอร์ไพรส์เลยนะ คือไม่บอกล่วงหน้า บุกไปตรวจกันที่ท่าเรือสำคัญสำคัญ2แห่งของกระบี่ ที่แรกก็คือท่าเรือคลองจิลาด แล้วก็อีกที่คือท่าเรือเจ้าฟ้า ซึ่งสองที่นี้เนี่ยก็เหมือนเป็นประตูหลักที่พานักท่องเที่ยวไปสู่เกาะต่างๆ นั่นแหละครับ แล้วเนี่ยแหละครับ คือทีมเวิร์กที่บอกว่าน่าสนใจมากๆ คือมันไม่ใช่แค่หน่วยงานรัฐทำงานกันเองนะ มีทั้งตำรวจภูธรจังหวัด ตำรวจเมือง ตำรวจน้ำ ตำรวจท่องเที่ยวมากันครบเลย แต่จุดที่ผมว่าพีคที่สุดเลยนะ คือการดึงเอาผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยวเข้ามาด้วย มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณชัดๆเลยนะครับว่า เฮ้ย เรื่องนี้ทุกคนต้องช่วยกัน ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะ เอาล่ะ พอทีมพร้อมหน้าพร้อมตากันขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ เขาตรวจอะไรกันบ้าง มันมีchecklist อะไรไหมที่จะบอกได้ว่า โอเค แบบนี้ปลอดภัยชัวร์เดี๋ยวในส่วนที่ 2 นี้เราจะไปเจาะลึกกันเลยครับ คือจริงๆแล้วหัวใจของการตรวจทั้งหมดเนี่ยสรุปได้ในประโยคสั้นๆ ที่ทรงพลังมากๆ ประโยคนี้เลยครับ ก็คืออุปกรณ์ต้องครบ เสื้อชูชีพต้องพร้อม และพนักงานต้องใสสะอาด เอและไอ้คำว่าใสสะอาดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่คำนี้น่าสนใจมากครับ มันมีความหมายซ้อนอยู่ อ่ะ มาดูกันเลย ความหมายที่ซ้อนกันอยู่นั่นก็คือการตรวจมันมี 2 เสาหลักครับ เสาแรกเลยนะ คือเรื่องของอุปกรณ์ครับ ง่ายๆเลยคือเช็คว่าเสื้อชูชีพมีครบไหมพอสำหรับทุกคนหรือเปล่า แล้วก็ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ทันทีด้วยนะ ส่วนเสาที่ 2 อันนี้สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องของคนครับ คำว่าใสสะอาดที่ว่าเนี่ยก็คือการตรวจให้แน่ใจว่าทั้งกัปตันทั้งลูกเรือปลอดสารเสพติด 100% คือต้องมีสติครบถ้วนพร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครมาตรวจ แล้วก็ตรวจอะไรกันบ้าง แต่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วทำไปทำไม ทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่ออะไรกันแน่ เป้าหมายจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคืออะไร ส่วนสุดท้ายนี่แหละครับ จะมาให้คำตอบกับเรา และคำตอบก็คือ ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยหัวใจของมันคือการสร้างความเชื่อมั่นครับ มันคือการกระทำที่แสดงให้เห็นชัดเจน ดังกว่าคำพูดไหนๆ เป็นการส่งข้อความไปถึงนักท่องเที่ยวทุกคนเลยว่า มาเที่ยวกระบี่สิ ที่นี่เรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะ เพื่อให้ทุกคนที่มาเที่ยวเนี่ยได้เก็บแต่ความทรงจำดีๆ กลับไป แบบสวยงามแล้วก็ปลอดภัย เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดกันครับว่าไอ้มาตรการความปลอดภัยที่เราเห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้แบบนี้เนี่ย มันมีผลกับการตัดสินใจเลือกเที่ยวของแต่ละคนกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าความปลอดภัยที่มองเห็นได้ชัดเจน กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญในการเลือกไปเที่ยว ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเทรนด์การท่องเที่ยวในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป